วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับ ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ มีเรื่องเพื่อทราบ ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรายงานการดำเนินการของอนุกตรคณะต่างๆ ที่กตรมอบหมายให้ทำการแทนนะครับ ส่วนในเรื่องเพื่อพิจารณานั้นมีอยู่ด้วยหก หกเรื่องด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนนะครับ ให้กับข้าราชการตำรวจที่ดำรงตำแหน่งระดับผู้บังคับการในโควต้าของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ห้า รายนะครับ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจนะครับ นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ หกสิบสี่ ครับไปดำรงตำแหน่งต่างๆ ซึ่งเดิมทีเนี่ยข้าราชการตำรวจกลุ่มนี้นะครับ มีการเลือกตำแหน่งไว้นะครับ แล้วก็ขณะนี้ดำรงตำแหน่งพนักงานสอบสวน ซึ่งตามเงื่อนไขเนี่ยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยกำหนดให้ดำรงตำแหน่ง ที่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยสองปีนะครับ ปรากฏว่าปี ห้าสิบห้า เนี่ยซึ่งเกิดขึ้นทีหลังเนี่ยนะครับ มีกฎกตรเกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งระดับพนักงานสอบสวน ซึ่งกำหนดให้ดำรงตำแหน่ง สาม ปีนะครับ ก็เลยมีการขออนุมัติยกเว้นเพื่อไม่ให้เกิดการเสียสิทธิ์ของคนกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกฎเกณฑ์ซึ่งออกบังคับใช้ทีหลังนะครับ เรื่องที่สามนะครับ เป็นขอรับความเห็นชอบในการ แต่งตั้งนะครับ ตามหลักเกณฑ์วิธีการประเมินอาจารย์ในสังกัดโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ มีข้าราชการตำรวจกลุ่มนี้อยู่ สิบเอ็ด รายนะครับ ซึ่ง การแต่งตั้งด้วยวิธีการประเมินนี้เนี่ยนะครับ จะต้องแต่งตั้ง ตามจำนวนปีแล้วก็วันชนวันครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าการแต่งตั้งในปีที่กลุ่มคนกลุ่มนี้ครบหลักเกณฑ์เนี่ย มีการแต่งตั้งเร็วกว่าปกตินะครับ ทำให้ สูญเสียสิทธิ์นะครับก็เลยขอ
ไม่มีอะไรชี้แจงเลยครับ
มติกตรเพื่อขอยกเว้นให้เพื่อให้
ไม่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 มีประเด็นอะไรพิเศษอะเป็นไปตามวาระเพื่อทราบเท่านั้นครับ
อาจารย์กลุ่มนี้ได้สิทธิ์เหมือนกับข้าราชการตำรวจปกตินะครับ
ไม่ได้โอเคโอเคได้ครับได้ครับได้ครับเชิญครับ
ทางกตรก็เห็นชอบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทางอนุกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับ ด้านของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับ ได้จัดทำสมรรถนะทางการบริหารนะครับ เพื่อพัฒนาสมรรถนะบุคลากรในระดับบริหารนะครับ ทั้งระดับสูงคือผู้บังคับการ ระดับกลางคือผู้กำกับการและรองผู้กำกับการ และก็ระดับต้นคือสารวัตรรองผู้กำกับนะครับ ให้กำหนดเกณฑ์สมรรถนะนะครับ ผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวังก็คือต้องการให้บุคลากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีขีดความสามารถสูงและพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการในเชิงบริหารนะครับ แต่ในส่วนนี้นะครับทาง คณะอนุกรรมการเนี่ยก็เสนอว่าเพื่อให้การดำเนินการขั้นตอนต่อไปเนี่ยได้รับการยอมรับนะครับ ก็สมควรที่จะสร้างกลไกการมีส่วนร่วมกับข้าราชการตำรวจนะครับที่จะทำความเข้าใจร่วมกันก็โดยมอบให้คณะกรรมการกำกับและตามผลการดำเนินการซึ่งได้แต่งตั้งไว้แล้วนะครับดำเนินการแจ้งและทำความเข้าใจและฟังความคิดเห็นก่อนที่จะมานำรวบรวมผลมาเสนอกตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องที่ห้านะครับเป็นเรื่องของการขอรับความเห็นชอบร่างหลักเกณฑ์ประเมินเพื่อประกาศเชิดชูเกียรติหน่วยงานและข้าราชการตำรวจที่ประพฤติปฏิบัติดีเยี่ยมตามประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณของตำรวจนะครับ เนื่องจากมีการ เนื่องจากทางองค์กรจริยธรรมนะครับได้มีการพิจารณาร่างหลักเกณฑ์ประกาศเชิดชูเกียรติเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็นำเสนอกตรนะครับให้ความเห็นชอบนะครับตามกฎกตรที่กำหนดไว้เกี่ยวกับประมวลจริยธรรมซึ่งกำหนดให้กตรให้ความเห็นชอบกฎนี้นะครับก็จะประกาศใช้นะครับ เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องการขอรับความเห็นชอบไม่นำตำแหน่งนายเวรและผู้ช่วยนายเวรไปใช้ในการพิจารณาคัดเลือกหรือแต่งตั้งเรียงเรียงตามลำดับอาวุโสไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบสามนะครับสืบเนื่องจาก ตำแหน่งกลุ่มตำแหน่งที่ผ่านมานะครับมีกลุ่มตำแหน่งทางด้านการแพทย์ทางด้านนายตำรวจราชสำนักประจำนะครับซึ่งเป็นกลุ่มตำแหน่งที่พิจารณากลุ่มคนได้เป็นการเฉพาะนะครับเมื่อเอามารวมแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดผลกระทบกับข้าราชการตำรวจในกลุ่มความรู้ความสามารถนะครับก็เลยขออนุมัติสำนักกตรเนี่ยครับว่าขอไม่เอาตำแหน่งกลุ่มนี้นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งกลุ่มคนที่พิจารณากลุ่มคนได้เป็นการเฉพาะเนี่ยเอามาคำนวณในการพิจารณากลุ่มคนที่จะได้รับการแต่งตั้งด้วยวิธีอาวุโสร้อยละสามสิบสามนะครับซึ่งทั้งหกเรื่องนี้ทางคณะกรรมการข้าราชการตำรวจก็ให้ความเห็นชอบและให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการต่อไปครับ
ผมขยายความเรื่องที่หกนะครับก็กรรมการก็สอบถามว่าหมายความว่าไงที่ว่ายกตัวอย่างเรื่องแพทย์กับเรื่องของ นายตำรวจรับราชการประจำคือ เอ่อเวลาโควต้าคนครบเนี่ยถ้าเกิดเอาตำแหน่งนายเวรเข้าไป ไปรวมด้วยอะไรด้วยเนี่ยเวลาคำนวณมาแล้วจะทำให้คนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยปกติเสียเสียประโยชน์ นะครับไม่คำนวณซะไม่เอาเขาไม่เข้ารวมด้วยเช่นมีตำแหน่งว่างอยู่ร้อยที่ นะครับก็ไปเกิดเป็นนายเวรสักสามที่ก็ตัดออกสักสามมันก็จะเหลือเก้าสิบเจ็ดอะไรเงี้ยก็จะเป็นประโยชน์ความหมายที่ถามคือตรงนี้ครับ
นายเวรทั้งหมดเลยทุกตำแหน่งทุกที่
ถูกต้องครับถูกอัน
ไม่เข้าไปอยู่ในกลุ่ม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เป็นเป็นบุคคลพิเศษ
เพราะถ้าเกิดเข้าไปมันก็จะทำให้คนนั้นตกลงมาตกลงมา
ไม่ใช่ตัวในเวรนะครับตัวตำแหน่ง
ตัวตำแหน่ง
ตัวตำแหน่ง
ตัวตำแหน่งที่ว่างไม่เอามาคำนวณครับ
ไม่คำนวณไม่คำนวณ เหมือนแพทย์ไม่คำนวณ อะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็มีสามกลุ่มที่ไม่คำนวณอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีมีแพทย์มีนายเวร
ก็มีแพทย์ตำรวจราชสำนัก
จำ
เอ่ออะไรสำนักนายเวร
ประจำแล้วก็ในเวร ครับ ทั้งทั้งระบบ
ครับ ทั้งหมดมีมีตำตำแหน่งนายเวรเนี่ยทั้งหมดของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีประมาณเท่าไหร่
อ่ารวมอ่าประมาณจำนวนเหรอมัน จำไม่ได้ มันแล้วแต่ตามตำแหน่งผู้บัญชา
ตั้งแต่ผู้การขึ้นมาตั้งแต่ผู้การขึ้นมาจะมีนายเวร
ผู้การไม่กระทบหรอกผู้การมันเป็นรองสารวัตร
อืม
ก็ตำแหน่งนายเวรผู้บัญชาการขึ้นไป
อ๋อ
ครับ
อ่าครับ
นะครับหลักนั้น ส่วนใหญ่อื่นๆก็ท่านประธานเอาท่านประธานฝากเพิ่มเติมเรื่องของ ท่านเป็นห่วงเรื่องของจากสถานการณ์ที่มันผ่านมาโดยตลอดนะครับท่านก็บอกว่าอยากให้ทุกหลักสูตรการพัฒนาของตำรวจเนี่ยที่ท่านผบ.ทำอยู่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการเน้น ภาวะผู้นำของในแต่ละหน้าที่เนี่ยโดยเฉพาะจากการไปดูแล้วจากการปฏิบัติต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีความสำคัญสำหรับงานตำรวจมากท่านก็ขอให้บรรจุเข้าไปในทุกหลักสูตรของตำรวจ และเน้นไม่เฉพาะภาคทฤษฎีเน้นภาคปฏิบัติด้วย ตั้งแต่นักเรียน ในสิบนักเรียนในร้อยจนกระทั่งยาวถึงผู้บัญชาการนู่นนะ เพราะมันเป็นในสนามจริงเนี่ยไอ้ตรงนี้สำคัญในการแก้ไขปัญหาหลายสถานการณ์ นะครับท่านอยากให้ตำรวจ ในทุกตำแหน่งทุกหน้าที่เนี่ยนะครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลาการเป็นผู้นำในพื้นที่ครับในท่านฝากเป็นพิเศษเลยครับ